สวัสดีจ้า ทักทายกันมาได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า กับช่องแมนซี่โชว์แซ่บ Chanel เด้อจ้า พี่น้องจ้า ทักทายกันมาได้จ้า มานั่งตัดที่โจยก่อนเข้างานเนาะค่ะพี่น้อง ทักเข้ามาได้เด้อจ้า อยากเห็นข้อความจักข้อความนะจ๊ะเนาะ พอดีใจค่ะ พอรู้วิธีเปิดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้นี่ค่ะเนาะ ยังบ่ทันมีผู้ใดทักเข้ามาเลยค่ะ ทักเข้ามาคุยกันได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า แมนซี่ก็อยากเห็นว่าแบบ คือเฒ่าแฮงแท้พี่น้องจ๋า <laughs> หน้าก็บักใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งคนค่ะ ชื่ออะไรคะ ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะ มาคุยกันจ้า มาคุยกับน้องแมนนะจ๊ะ แมนซี่โชว์แซ่บ Chanel จ้ะพี่น้องจ๋า มา มาจ้า ขอบคุณ ส่งเห็น